SUV สุดหรู แบรนด์พรีเมียมอย่าง Mercedes-Benz เจ้า GLE 300D คันนี้ ที่มีความพรีเมียมอยู่แล้ว เข้ามาตกแต่งอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมยุทธ SCD นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ว่ารถคันนี้ได้มีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องทางการติดต่อของพวกเราทีมงาน SCD ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้มีการแต่งอะไรไปบ้างนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ ที่ผมกำลังนั่งอยู่นะครับ รถคันนี้มีการเปลี่ยนเป็นชุดโซฟาพรีเมียมแบบ VIP นะครับ เป็น งาน OEM นะครับ ตรงรุ่นสำหรับรถ Mercedes-Benz GLE 300 คันนี้นะครับเบาะเดิมเนี่ยปกติเนี่ยเป็นเบาะที่นั่งสบาย เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างนั่งสบายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความกว้างอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ ต้องการทำให้เบาะตัวนี้นั่งสบายและพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ จึงเข้ามาให้พวกเรานะครับ ทีมงาน SCD นะครับ ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ชุดเบาะโซฟาด้านหลังนะครับ เป็นแบบพรีเมียมนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เบาะโซฟาเนี่ยเราก็มีการ ตัดเย็บหุ้มหนังนะครับ ใช้ เดินลายนะครับของหนังเนี่ยให้เป็นแบบเดิมจากโรงงานของMercedes-Benz คันนี้นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับช่อง สำหรับวางโทรศัพท์แบบนี้นะครับ สามารถวางโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ยังมีจุด ชาร์จไวเลสแบบนี้นะครับ ก็มีให้เช่นกันนะครับ แล้วยังมี ช่องวางแก้วนะครับ และความพิเศษเลยนะครับของ ตัวเก้าอี้ โซฟาพรีเมียมชุดนี้สามารถปรับนะครับ เอนหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอนหน้ามาได้แบบนี้นะครับทำได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถยกรองน่อง แบบนี้ แล้วยังมีปรับนวดอุ่นเย็นนะครับ และก็ยังมีพวกจุดชาร์จไฟนะครับ เป็น USB นะครับ ให้เพิ่มเติมอีกฝั่งละ 1 จุดนะครับ ด้านเบาะด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เป็นยังไงครับ พรีเมียมขนาดไหน ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อพวกเรานะครับ ทีมงาน SCD Auto Seat ได้นะครับ วันนี้ผมยุทธ SCD ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ